Teddy ไปไหนมาหน้าดำดำน่ะ ดู Teddy ดิทำไมหน้าดำอย่างนั้นน่ะ อุ้ย Teddy หน้าดำมากเลยอ่ะ มาลูกมา Teddy Teddy หน้าดำมากเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าแกไปกินถ่านมา มาลูกมาไปไหนมา เออเอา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  เอา ไปไหนมานั่นน่ะแม่รอตั้งนาน มาลูกมา ตามเข้าไปไปเห่าเขาอยู่นั่นเนี่ย มามากินข้าวแล้วมาหม่ำแล้วมามาคนเก่งมา อุ้ย Teddy หน้าดำมากเลย มานี่นี่นี่มามา มานี่แม่ให้มา มาเร็วนี่ Teddy ดู มาหม่ำเร็วมามามา มาหม่ำเร็วมาเร็วมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็ว Teddy โอ้ยหน้าดำมากเลยอ่ะ ต้องไปกินถ่านมาแน่เลยน่ะ มามัมมาเนี่ยมา มาเร็ว มาลูกมา มาเร็วมา กินเปล่า มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยดีหน้าดำมากเลยอ่ะ มามามัมเนี่ย เร็วลูกเร็ว เอาไปเนี่ย มาเร็ว มาเร็วมาแม่เช็ดบ้านอยู่เนี่ยเร็วมันเลอะเร็วลูกเร็วมากินแล้วแม่ป้อนเร็ว มาเร็ว เออ ฝันไปเถอะ นอนเฝ้ากองทรายไป